กระทรวงแรงงานส่งตัวแทนเยาวชนไทย ยี่สิบสี่ คน ลงแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนที่สิงคโปร์ ตั้งเป้าคว้า สิบสอง เหรียญรางวัล สะท้อนศักยภาพของแรงงานไทย
นายบุญชอบสุธามนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงการส่งตัวแทนเยาวชนไทย ยี่สิบสี่ คน เข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ โดยระบุว่าประเทศไทยจะส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ใน สิบสอง สาขา เช่นสาขาแมคคาทรอนิกส์ประเภททีม สาขาหุ่นยนต์เคลื่อนที่ประเภททีม สาขาเว็บดีไซน์ สาขาแต่งผม สาขาเทคโนโลยียานยนต์ และสาขาบริการอาหารและเครื่องดื่ม โดยเชื่อว่าการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียน จะเป็นเวทีให้เยาวชนไทย แสดงฝีมือให้คนทั่วโลกได้รับรู้ ถึงความสามารถและทักษะฝีมือของคนไทย ที่ได้มาตรฐานทัดเทียมสากล ซึ่งหากสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ ก็เป็นเครื่องชี้วัดในศักยภาพของแรงงานไทย ซึ่งมีผลต่อการลงทุน และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต
น้องๆถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยในการที่จะไปแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนก็ฝากให้กำลังใจเพื่อจะให้มีความมุ่งมั่นในการที่จะไปแสดงฝีไม้ลายมือให้เป็นที่ประจักษ์ให้กับประชาคมอาเซียนเห็นว่าคนไทยเราเยาวชนไทยเราเนี่ยมีความรู้มีความสามารถมีฝีมือทางด้านแรงงานซึ่งการแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้วครั้งที่สิบสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราได้มาถึงเก้าเหรียญทองเราก็เชื่อปีนี้ต้องไม่น้อยกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านอธิบดีเองกับทีมงานของทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยมีความมั่นใจว่าน้องๆเนี่ยได้ผ่านการคัดเลือกตั้งแต่โรงเรียนระดับภาคแล้วก็ชนะเลิศระดับประเทศไทยมาแล้วดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนเราก็ไม่น่าจะพลาดเหรียญในแต่ละประเภทของการแข่งขัน
ด้านนางสาวบุภาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่า การแข่งขันครั้งนี้มีเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คน จาก เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียน ยกเว้นกัมพูชา ไม่ส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขัน ส่วนเยาวชนไทยที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ กระทรวงแรงงานได้เตรียมรางวัลให้แก่ผู้ที่รับเหรียญทอง จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เหรียญเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เหรียญทองแดง สี่หมื่น บาท และเหรียญฝีมือยอดเยี่ยม หรือรางวัลชมเชย จำนวน สองหมื่น บาทซึ่งการแข่งขันครั้งก่อน เยาวชนไทยสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ถึง เก้า เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และสถิติเยาวชนไทยคว้าเหรียญรางวัลเพิ่มขึ้นทุกครั้ง นิตยา คุณสิม รายงาน